หลังที่สองครับ โอ้ เรียบร้อยพี่น้องหลังที่สองเขากะ โอ้มาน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  เต็มเลยพี่น้อง โอ้หลังนี้เรียบร้อยพี่น้อง ปาด เต็มเต็มเลย เรียบร้อยเรียบร้อยมานมานมาน อ่ะพี่น้องมารุ่นหลังต่อไป เป็นได้ดังนี้รุดบ่ โอ้เรียบร้อยพี่น้องคิดว่ารุด อืม มันมาแล้วพี่น้องโอ้ รุดบ่ ปาดพี่น้องเลย โอ้ โอ้พี่น้องเลย ใหญ่เลยเห็นเป้มเลย โอ้มาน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  กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเปิดภาพมาเห็นกบเต้นโดดเดดโดดเดดเนาะ อ่ามันนี้มาหา ยามเบ็ดพี่น้องเลย ยามเบ็ดกบใส่เบ็ดกบมานี่ อ่ายามหลังแรกพี่น้องเลยหลังแรกแหกมัน ตัวบอกเขาใหญ่ไปได้พี่น้องเลย ใส่เบ็ดอยู่ ตามหน้าพี่น้องมือนี่ โอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ตัวบอกเขาใหญ่ไปได้ วันนี้มาใส่คนเดียวพี่น้องเลยเพราะว่าอ้ายเพิ่น ใส่ล้อห้วยเนาะใส่ล้อห้วยล้อห่อ ส่วนใส่อยู่ตามไหนา หลังแรกแหกมานพี่น้องเลย ใกล้ชิฮอดห่อเข้าแล้ว มาใส่เบ็ด ไว้ปิ้งใส่ห่อเข้าพี่น้อง รุ่นหลังต่อไปพี่น้อง เป็นไทหลังที่สองครับ โอ้ เรียบร้อยพี่น้องหลังที่สองเขากะ โอ้มาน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  เต็มเลยพี่น้อง ไปพี่น้องไปรุ่นหลังอื่นต่อ เป็นได้หลังนี่มานบ่ โอ้เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ยแต่ได้มีแต่กบน้อยเนาะมีแต่รุ่นนี่พี่น้องเลย ตัวใหญ่คือบ่ถือ พี่น้อง เอาแม่มานก่อน คิดว่าฝนสิตกเลยพี่น้องมานี่ ฮ้อนเอ้าขนาด ไปพี่น้องไปรุ่นบอลเฮาใส่อยู่หนองสะเนาะ ว่าสิมานหรือบ่พี่น้องเลย ได้อยู่หนองสะเฮา โอ้หลุดพี่น้อง หลุดหลุดหลุดโอ้โหหลังนั่นเรียบร้อยพี่น้อง โอ้หลังนี้ก็หลุด โอ้หลุดซ้ำพี่น้องมายามซ่าเนาะ โอ้หลังนี้เรียบร้อยพี่น้อง ปาด เป็นเป้มเลย เรียบร้อยเรียบร้อยมานมานมาน โอ้หลุดพี่น้องเลยถือตัวเดียว ได้ซ้ำนี้เบิดกับคักแล้วพี่น้องเลย โอ้คำได้มีแต่รุ่นนี้โอ้ สิบโตได้โลเลยแล้วนี่ มันมันมัน อ่ะพี่น้องมารุ่นหลังต่อไป เป็นได้ดังนี้รุดบ่ โอ้เรียบร้อยพี่น้องคิดว่ารุด อืม มันมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เป็นไดหลังนี่ โอ้ยหลังนี่รุดพี่น้องเลย โอ้ รุดเลยนี่สิดข้างเลย มาใส่เบ็ดคนเดียวพี่น้องเลยบ่มี มือกล้องเนาะ ใส่เบ็ดยามเบ็ดก็อยาก โอ้ รุดบ่ ปาดพี่น้องเลย โอ้ โอ้พี่น้องเลย ใหญ่เลยเห็นเป้มเลย โอ้มาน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  คิดว่ารุด เนาะ มานมานมาน ถ้ามีมือกล้องคือสิดีพี่น้อง นี่ใส่ขาตั้งกล้องเนาะขาตั้งกล้องก็บ่ค่อยดีปานใด ตั้งกล้องก็หักแหละ ไป ไปต่อพี่น้อง นี่ได้หลังนี่ หลังนี่ยังคือเก่า ใส่เบ็ดยามเบ็ดยามมันคืนก็เบือกจื้อปานใด เป็นรุ่นน้ำกันพี่น้อง ถ้าใส่ช่วงน้ำข้อนพี่น้องใส่มวน นี่ฝนตกใหม่ ใส่ ลืมมันใส่ละ เอาดิ เป็นไง รุด โอ้ยรุดซ้ำพี่น้องเลย มันยามซ่าพดพี่น้องกบถือกับมันอยากรุดไปซ้ำเนาะ หมากเป็ดหมากเป็ดน้อยซ้ำ เดือดยังคือเก่า เป็นได้ลังนี่โอ้เรียบร้อยพี่น้องโอ้ โอ้ โอ้ปักใหญ่เลยพี่น้อง อ่าแต่มัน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  โอ้เกือบพลุดพี่น้องเลย อ่าพี่น้องเลย ใหญ่เลย มาแล้วมาแล้ว โคมก็อยากเบิดพี่น้อง เกือบรุดพี่น้องวางกิน มาซ่าจักหน่อยนี่รุดไปเลยเนาะ เป็นในแต่ยามไว้ รุ่นรักต่อไปพี่น้อง จอนก็เริ่มตาลายเลย เป็นไดลังนี่ มานบ่ โอ้ยังคือเก่า โคมก็อยากเบิดเลยพี่น้องเลย ตาก็อยากลายเลย เบิ่งลังนี้เนาะ สิมานบ่ลัง โอ้หลังนี้ยังบ่ร้อน อู้พี่น้องโอ้โอ้ปลาเขาหยอง พอเตะ โอ้พี่น้องเอ้ย มาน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  มาบ่ทันเกือบรุดพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยหลังนี้รุดพี่น้องเลย มายามรอบนี้บ่ได้เอาคาตั้งกล้องมาพี่น้องคาตั้งกล้องก็บ่ค่อยดีแน่ ก็ยากยากใน การยามเบ็ดเนี่ยเนาะ ตอนนี้ก็ยามเบ็ดกลับมาเนาะพี่น้อง อันนี้กบอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นไปใส่อยู่ห้องอยู่ห้วยพี่น้องเอ้ยได้กบตัวเดียว มาเบิ่งกบบ่จอนในคอก พี่น้อง ยามเบ็ดสองรอบเนาะเหยื่อเบ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย เทใส่กัน มามีสายยาง สายรัด เด้พี่น้อง ได้ลายตัวเติบเนาะ ยามเบ็ดสองรอบพี่น้องเลย เบ็ดกับโบลายไปได้มันค่ำพี่น้องเลยใส่กับห้องประทัวหน้าซ้ำ ยามสองรอบเดียวรอบเด็กจะยามอีกรอบหนึ่งเนาะ แค่ได้ลายโตอยู่เนาะพี่น้อง คิดว่าฝนสิตกห้ำฝนก็บ่ตกจบเจือพี่น้องเลย เดี๋ยวสิพยายามอีกรอบหนึ่งพี่น้องรอบเด็กเนาะ อ่าแต่ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับพ่อจอนก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำหรับนี้ก็เด้อกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้พ่อจอนนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วถ้ารุ่นอ่าตอนเช้าพี่น้องเลย
นอนเว้ย